มีประเด็นให้ตามกันอีกครั้งนะฮะสำหรับแอฟทักษอรนักแสดงดีกรีนางเอกดังนะฮะและก็อดีตสามีอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์ครับที่ชาวเน็ตนั้นต่างชื่นชมในการทำหน้าที่พ่อและแม่ของทั้งคู่ และก็การร่วมเฟรมครอบครัวใหญ่อย่างอบอุ่น แบบที่ไม่มีมานานแล้ว เป็นอย่างไรติดตามกับคมบันเทิงฮะเรียกว่าเป็นภาพที่ถูกชื่นชมเป็นภาพแห่งความประทับใจครับเมื่อแอฟทักษอรนั้นนะฮะจูงมือลูกสาวน้องปีใหม่ร่วมเฟรมภาพครอบครัว ปู่ย่าและก็คุณพ่อสงกรานต์เตชะณรงค์ที่กลายเป็นโมเมนต์แสนอบอุ่นที่หลายคนต่างรู้สึกประทับใจไปตามๆกันครับเพราะว่าแอฟทักษอรนั้นได้พาน้องปีใหม่ลูกสาวสุดที่รักกลับสู่อ้อมกอดของคุณปู่คุณย่าตระกูลเตชะณรงค์พร้อมกับร่วมเฟรมภาพเดียวกันกับคุณพ่อของน้องปีใหม่อย่างสงกรานต์เตชะณรงค์ด้วยโดยทางด้านนักแสดงดังอย่างแอฟนั้นนะฮะก็ได้โพสต์รูปครอบครัวลงในอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นอีโมจิรูปหน้ายิ้มยกมือไหว้และก็รูปหัวใจซึ่งหลังจากที่โพสต์ลงไปนั้นนะครับก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความเห็นมากมายในเชิงร่วมแสดงความประทับใจกันด้วยนั่นเองครับอีกทั้งครับล่าสุดนะครับพบว่าสงกรานต์เตชะณรงค์นะฮะก็ได้เคลื่อนไหวในอินสตาแกรมเช่นเดียวกันครับโดยการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นรูปของน้องปีใหม่ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันดีงามระหว่างคุณพ่อและคุณลูกพอสมควรนั่นเองฮะเรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นมากๆเลยทีเดียวนะครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ